ไปรู้จักกับคุณพิชัย ชุณหวชิระหน่อย คนที่คาดว่าจะเข้ามานะครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแทนคุณเศรษฐา เมื่อวานนี้เนี่ยทางตลาดทรัพย์มีการแจ้งอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าคุณพิชัย ซึ่งปัจจุบันซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเป็นประธานกรรมการตลาดหลักทรัพย์เนี่ย มีความประสงค์ที่จะลาออกจากตำแหน่งประธานกรรมการของตลาดหลักทรัพย์ครับโดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน คือเมื่อวานนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ แล้วก็จะสิ้นสุดการดำรงตำแหน่งนะครับประธานกรรมการกองทุนส่งเสริมพัฒนาตลาดทุนไปด้วยตามกฎหมายของตลาดหลักทรัพย์นะครับ โดยการลาออกครั้งนี้ครับตลาดจับตากันว่าค่อนข้างจะแน่นอนนะครับว่าจะเข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยอยากจะมาเล่าถึงประวัติของคุณพิชัย ชุณหวชิระ ให้ฟังกันหน่อยนะฮะโดยคุณพิชัยเนี่ยนะครับก็ เป็นคนที่ถูกจับตานะครับ โดยก่อนหน้านี้นะครับคุณพิชัยเนี่ยก็ เป็นนักธุรกิจแล้วก็นักการเมืองนะครับที่เป็นที่ปรึกษาของคุณเศรษฐา เคยเป็นประธานคณะกรรมการของตลาดหลักทรัพย์นะครับแล้วก็เป็นประธานกรรมการของบางจากคอร์ปอเรชั่น คุณพิชัยเกิดวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ครับเคยดำรงตำแหน่งสำคัญนะครับตั้งแต่กรรมการของธนาคารแห่งประเทศไทยนายกสภาวิชาชีพบัญชีมีตำแหน่งในองค์กรธุรกิจนะครับทั้งประธานกรรมการกลุ่มบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นองค์กรระดับประเทศนะครับทั้งที่ปรึกษานายกแล้วก็ที่ปรึกษาคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนจบการศึกษาปริญญาตรีนะครับจากพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จบปริญญาโทด้านการบริหารธุรกิจจาก Indiana University of Pennsylvania ประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็ มีประสบการณ์นะครับในการทำงานทั้งกับภาคธุรกิจนะครับแล้วก็เป็นที่ปรึกษานายกด้วยนะครับของคุณเศรษฐามาก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดก็เลยค่อนข้างจะคาดหวังว่าจะเข้ามามีส่วนช่วยในการเปลี่ยนแปลงนโยบายเศรษฐกิจนะครับแล้วก็เข้ามาขับนโยบายที่ยังคงล่าช้าหรือว่ายังคงค้างท่ออยู่ในตอนนี้ครับพี่เจษ
ก็ อายุเยอะเหมือนกันนะคุณปั๊บ ท่านพิชัยอายุเจ็ดสิบห้าขวบแล้วนะครับก็ยังแข็งแรงอยู่เลยนะครับถ้าคุณปั๊บบอกสองสี่เก้าสองปีนี้เราสองห้าหกเจ็ดใช่ไหมฮะ
ครับ
หกเจ็ดกับแปด เจ็ดสิบห้าขวบนะครับก็น่าจะแก่ด้วยประสบการณ์นะครับก็ ที่จะเข้ามาบริหารก็มาลุ้นเอาใจช่วยนะครับให้กับ ว่าที่รัฐมนตรีคลังคนใหม่ของเรากันนะครับผม
ครับ